ข่าวด่วนบัตรคนจนทุกอาชีพ อายุ 15-65 ปี รีบลงทะเบียนรับเงิน 5,000 ด่วนก่อนหมดเขต สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ ก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ คลิปนี้นะคะมาเตือนนะคะ ให้ลงทะเบียนด่วนเลยนะคะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนประกอบอาชีพอะไรนะคะ เพียงแค่อายุ 15 ถึง 65 ปีนะคะ สามารถรับเงิน 5,000 ได้นะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ก่อนไปฟังก็อยากขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้านะคะ เรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าแชร์ไปด้วยนะคะ ข่าวนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ถือบัตรคนจนหรือไม่ ไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไร ถ้าเราอยู่ใน 19 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ เพียงแค่อายุ 15-65 ปีสามารถสมัครได้เลยนะคะ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 พร้อมจ่ายเงินค่าสมัคร 1 งวดนะคะ สามารถสมัครได้ที่ 7-Eleven เลยนะคะ 19 จังหวัดนะคะ ก็ได้แก่อยุธยา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองนะคะ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ รอตรวจสอบสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทเข้าบัญชีเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมผูกบัญชีให้เป็นหมายเลขพร้อมเพย์บัตรประชาชนรอรับเงินนะคะ ใครอยู่ในพื้นที่ 19 จังหวัดนี้ หรือมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ใน 19 จังหวัดนี้นะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ฝากบอกต่อกันด้วยนะคะ อย่างน้อยได้เงินไว้ใช้ในช่วงนี้นะคะ เป็นมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิดในพื้นที่ 19 จังหวัดสีแดงเข้ม ยังไม่หมดเขตยังสามารถฟังคลิปนี้จบ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังด้วยกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ